คลิปนี้นะครับเราจะมาบอกเคล็ดลับนะครับตัวช่วยดีๆนะครับจากแม่บ้านหรือพ่อบ้านนะครับหรือใครหลายๆคนนะครับที่ต้องรีดผ้าแล้วประสบกับรอยไหม้นะครับบนเสื้อผ้านะครับ ใช้ทิ้งไปก็ใช่นะครับเพราะราคาไม่ใช่บาทสองบาทกันนะครับแถมบางชิ้นยังเป็นชุดโปรดปรานและด้วยตัดสินใจก็ไม่ลงนะครับที่จะทิ้งมันนะครับแต่จะทำอย่างไรนะครับเมื่อมันมีรอยไหม้อย่างนี้นะจะใส่ออกไปนอกบ้านมันก็รู้สึกเสียความมั่นใจนะครับคลิปนี้นะครับเรามีวิธีแก้เสื้อผ้ารอยไหม้จากเตารีดมาฝากกันนะครับ วิธีแรกนะครับใครจะไปเชื่อนะครับน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายนะมาโรยตรงบริเวณที่รอยไหม้แล้วใช้ผ้าบางๆมาวางทับไว้นะครับหลังจากนั้นก็นำเตารีดมารีดทับลงบนผ้าที่คลุมน้ำตาลเอาไว้นะครับเมื่อรีดผ้าเสร็จแล้วให้นำผ้าสะอาดมาชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วค่อยเช็ดคราบไหม้ออกนะครับเพียงเท่านี้เสื้อของคุณก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับวิธีที่สองครับมะนาวครองโลกนะครับมะนาวมาอีกแล้วนะครับเตรียมมะนาวผ่าครึ่งลูกไปถูบริเวณผ้าที่มีรอยไหม้จนเปียกชุ่มนะครับนำไปตากแดดนะครับแล้วนำไปถูเบาๆหลังซักออกด้วยน้ำสะอาดนะครับเพียงเท่านี้คราบไหม้บนเสื้อผ้าก็หายไปอย่างไม่น่าเชื่อแล้วนะครับวิธีสุดท้ายนะครับเป็นวิธีที่สามนะครับเด็ดหอมหัวใหญ่มาจากในครัวเลยนะครับเชื่อว่าหอมหัวใหญ่นะครับจากนำไปถูบริเวณที่รอยไหม้นะครับจากนั้นก็เอาไปชุบน้ำเปล่ามาถูบริเวณที่ไหม้อีกครั้งนะครับนำเสื้อไปซักตามปกติเพื่อดับกลิ่นฉุนของหัวหอมนะครับเพียงเท่านี้รอยไหม้บนเสื้อก็หายไปแล้วนะครับเนื่องจากหัวหอมครับมีสารละลายที่สามารถช่วยสลายคราบไหม้ได้นะครับแถมช่วยรักษาสภาพเสื้อผ้าของคุณไม่ให้เปื่อยขาดง่ายด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเวลารีดผ้าทุกครั้งเราก็ต้องใส่ใจนะครับควรใช้กำลังไฟให้เหมาะกับผ้าแต่ละประเภทนะครับเพราะถ้าหากใช้ไฟที่ร้อนเกินไปนะครับอาจทำให้เสื้อผ้าเป็นรอยไหม้จากการรีดผ้าได้นะครับแต่ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาแล้วลองนำวิธีขจัดรอยไหม้บนผ้านะครับไปใช้ดูนะครับรับรองได้ผลแน่นอนครับ